โอ๊ยจ๋าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนึกไม่ออกแล้ว YouTube อ่ะฉันคิดไม่ออกฉันจะทำอะไรดีอ่ะ
ลองทำไอ้นี่ไหม
เช็ดด้วยสิวขึ้น
ในเมื่อก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้วเป็นอะไรอยู่แล้วอายุก็สี่สิบบวกบวกไม่ลองทำแบบว่าแนะนำเสื้อผ้าสาววัยสี่สิบอะ
เสียงเรานี่นะ อะไรอ่ะทำเสื้อแม่ไหมที่แม่ชอบที่แม่ใส่ไหม
ก็ดีนะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยสี่สิบกว่าเห็นแต่งตัวเหมือนเด็กๆเธอชอบป่ะ
อืม
มันไม่ใช่ไงเสื้อผ้าผู้ใหญ่คือคือเสื้อผ้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าวัยรุ่นคือเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าเด็กคือเสื้อผ้าเด็กมันเขาจะแบ่งทำไมพูดเป็นผู้ใหญ่ไปใส่เสื้อผ้าเด็กก็ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องเสื้อที่แม่ใส่แล้วแม่ชอบดีกว่าเนาะ
อือฮึ
ใครชอบแบบไหน หรือยังไงเดี๋ยวเรามาแชร์ไอเดียกันนะมาดูของคุณแม่ก่อนว่าชอบอะไรเธอว่ายังไงอ่ะไปดูกันดีกว่า เป็นไงชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้าน
อ่ะ ปังมาก
อันนี้ก็เป็นชุดอยู่บ้านสไตล์แม่เนาะที่แม่แบบ ใส่ประจำใช่ไหม
จริงแกทุกวัน
แล้วก็อยู่บ้านก็ได้แล้วก็ออกข้างนอกได้
อือฮึ
คือมันไม่ได้ดู โป๊จนเกินไปเพราะเวลาเราไปข้างนอกก็จะใส่เสื้อคลุมหนึ่งตัวอ่ะวันนี้พามาดูสไตล์ที่ผู้หญิงอายุประมาณสัก สี่สิบขึ้นไปอย่างตัวเองอ่ะคิดว่ารุ่นเราคราวเดียวกันอะที่จะใส่กันได้อ่ะมาถึงตัวแรกอันนี้หยิบที่สไตล์ตัวเองที่คิดว่าจะใส่นะคือใส่อะสไตล์ตัวเองตัวนี้สวยไหมแก
สวยนะออกแนวแบบคุณนายหน่อยๆอะไรเงี้ย
คุณนายเนาะคุณนายเนาะคือมันสมวัยแต่เดี๋ยวท้ายคลิปจะใส่ให้ดูเป็นชุดๆไปว่าชุดไหนใส่แล้วเป็นยังไงบ้างก็จะมีตัวนี้คือจะเป็นสไตล์แบบโมฮิเมียนคือโมฮิเมียนเล็กๆแขนต้องมีแพรวเขาเรียกมีแพรวพราวแบบนี้นะจ๊ะแขนออกแพรวพราวแบบนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งสไตล์ที่จะชอบใส่ใส่กับเลกกิ้งก็ได้ใส่กับขาสั้นก็ได้ว่าบุญว่าบ้า
อ๋อฮะ
มันก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหมแกเวลาแม่ใส่แบบนี้
สวยปัง
หรือ แบบนี้อันนี้คือเป็นเสื้อที่ชอบใส่แบบออกข้างนอกก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะจ๊ะเป็นเสื้อแบบ
เชื่อนะ
เป็นแบบยาวแล้วก็จะใส่กับเลกกิ้งเป็นคนที่ชอบใส่เลกกิ้งสีดำแล้วก็ใส่เสื้อประมาณนี้คือมันก็ใส่ออกข้างนอกสบายๆก็แบบต่อไป นี่ของฟอกก็แกสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่นิดๆแกไม่แพลนกล้องบ้างเลยเหรอเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดๆคือบอกไว้เลยว่าสี่สิบกว่าสิ่งที่ต้องเน้นนะแก
เลิศ
ตะเข็บ ตะเข็บนี่จะเป็นแบบอาๆแบบผ้ากะโหลกกะลาเนี่ยไม่ได้ด้วยนะด้วยวัยของเรามันก็ต้องใส่เลือกเนื้อผ้าที่ดีนิดนึงเป็นตัวนี้ เป็นแบรนด์แท้มือสองนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของเอล
อ่ะเราเสื้ออย่างนี้ใส่คู่กับอะไร
ใส่คู่กับเลกกิ้งสวยปะอันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อืมน่ารัก
เนี่ยเธอเห็นแล้วมันจะเป็นแบบถ้าฉันจะเป็นเพื่อนเธอไปโรงเรียนเธอให้ฉันใส่ไปไหมอย่างนี้
จุด อื
สวยนะถ้าใส่กับเลกกิ้ง
ม
ถ้าไปประชุมผู้ปกครองอะได้อยู่เนี่ยรู้ว่าจะทับใน ทับในก็ได้อะไรก็ได้ สวยอยู่บางปุริเย่ไหม
คุณนายมาก
คุณนายไหมใส่กับเอวสูงคือแบบ
สุดๆเออ
อือหือเห็นไหม
ปังนะ ว่าไม่ได้
ใช่มันเป็นสมวัยมันเป็นสมวัยไม่เยอะไม่น้อยเกินไป
สวยมีความแบบลายเสืออะไรเงี้ย
แต่ถ้าให้แกใส่แกก็คงไม่ใส่อ่ะถูกปะ
แน่นอนจ้า
อ่ะก็มันเป็นเสื้อของคนมีอายุอ่ะอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาใส่ทับในนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าแต่ละชุดมันเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่นำเสนอทุกอันเนี่ยเป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบแล้วตัวเองก็จะใส่ประมาณสไตล์นี้ไม่ไม่ไม่พาดพิงว่าคนนั้นแต่งอย่างนั้นดีหรือคนนี้ไม่แต่งอย่างนี้ดีไม่ใช่แกเข้าใจปะ
อือหือ
ว่าบุญว่าบาปนี่คือสไตล์กูสไตล์ของกูนี่แหละนะอ่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันจ้ะ เป็นไงแบบที่เลือกให้ดูแก
เฮ้ย ปังนะเอาดีๆสวยชอบมากเลยอะ
สวยปะ ถ้าถ้าแม่ไปกับเธออย่างเงี้ยเธอโอเคไหม
โอเคมากอย่างเงี้ยเลิศ
แล้วถ้าฉันใส่กระโปรงสั้นแบบอย่างเงี้ย
ไม่เอาอย่างน้อยก็แบบ
ว่าบุญว่าบาปเนาะ
อืม
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ให้แกใส่เอาไหม
ไม่จ้า
ทำไมอะ
มันยังไม่ถึงวัยอะเนาะ
เนาะ
อืม
เธอชอบให้แบบว่าเห็นคนแบบอายุเยอะเวลาเราเห็นที่แบบผู้หญิงสี่สิบกว่าแล้วแบบแต่งตัวดูดีบางทีเราก็ชอบมองนะ
เนาะ
มันคุณนายปะ
มาก
มันดูต่างดูแพงแต่ว่าใส่พวกกระโปรงสั้นๆแบบเดรสมินิเดรสอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ไหวนะแก
อืมแต่ก็แล้วแต่ความชอบของคนแหละเนาะ
เออ เดี๋ยว รอถ้าแก่ๆแกจะใส่อย่างนี้ไหมล่ะ
อืม
หรือว่าจะใส่มินิเดรสยังไงยังไง
อื ม แบบแกแหละ
เอ่อแต่อันนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลที่มาเสนอให้ดูวันนี้เป็นสไตล์ที่ตัวเองแต่งแล้วก็เสื้อสมวัยในสี่สิบกว่าว่าเราแต่งอย่างเงี้ยมันจะดูภูมิฐานหรือจะดูดีไหมถ้าใครชอบสไตล์เดียวกันก็มาแต่งแบบเดียวกันแต่ถ้าใครชอบสไตล์อื่นก็แล้วแต่ ใช่ไหม มันใครชอบอะไรก็ตามนั้นเลยเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรก็จะมาบอกอีกพอดีที่ร้านขายเสื้อผ้ามันก็เลยมีเยอะเป็นเสื้อผ้ามือสองแบรนด์ตัวที่ใส่นี่แบรนด์ทั้งนั้นนะจ๊ะแต่ว่าซื้อในราคาแบบไม่ถึงร้อยห้าสิบ
จริง เออ เอาดี
ไปแล้วนะ
อืม
เบาสมัยแล้วโอ้